ถ่ายแล้วอย่าเพิ่งโพสต์ไปนะ ยายสั้นว่า
เอาลงยูทูบบ่เป็นหยัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel เด้อค่ะ
นะลูกอะ
มื้อนี้ก็ได้เห็ดปวกมาค่ะ เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่ง ก่อนสิไปชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้รถบัสแหน่เด้อค่ะ
ดอกใหญ่ๆ เลยนะ
เห็ดปวกออกอีกแล้วค่ะพี่น้อง แม่ย่าเพิ่นไปเก็บมาเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะค่ะ
เจ้เพิ่นว่าชวนไปแต่เช้าๆ ว่ามื้อ
ไปแต่เช้าซะก่อน ไต่เอา
มื้ออื่นเฮาสิเอาไฟไปก้านเอาเนาะค่ะพี่น้อง
เฮ็ดอีหยัง
มีแต่ดอกกันนี่ออก ฝั่งพุ้นบ่ออกอีกวัน
ฝั่งพุ้นก็อยู่ดอกหนทาง
โอ้ย ยายได้อยู่หนทางละสองดอกแล้วว่า แล้วไปเก็บบักบก
โอ้
ฝั่งทางพุ้น
ฝั่งทางพุ้นละออกอยู่ดอกหนทางนี่
เออ อยู่หนทางแล้วว่า
โอ้ สั่งบ่เข้าเอาอยู่ในโพนเนาะ
ลาวบ่ได้เข้าไป ลาวไปผู้เดียว ลาวย้าน
ก็ได้ บ่ได้เข้าในอยู่ดอกหิมทางนี่
เออ อยู่ข้างทาง ข้างทางเลยลาวว่า ลาวได้สองดอกมันบานลาวว่า
บานก็มี แต่ตูกะลี่ยายเป๋น่ะ
ปวกก็ออกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ออกหม่องเก่าป่าเก่าเลยค่ะ
ลี่ยายเป๋แล้วเลี้ยง
เดี๋ยวรถบัสสิไปก้านเนาะค่ะ มื้ออื่น หากแต่ว่ามันสิถ่ายบ่นี่เนาะค่ะ เพราะมันมืดก็เลยสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ ตาสะออนแฮงค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกงามๆ เนาะ โอ้ย นี่ โอ้ย อวบแท้
ยายสันบ่ได้อวบปานใดแหล้ว กูหมุนหากูเคลียร์ไปมันติ
ลาวบ่ได้หลายปะโถ
บ่ได้หลายเท่ากูดอก มันมาเห็นหุ่ง มีแต่กูเอิ้นมันไปหา มีแต่กูละเอิ้นมันไปเก็บ
เว้าแฮงก็บ่ได้พี่น้อง คนอื่นสิได้ยิน เขาเจ้าสิไปเก็บก่อนค่ะ
ไปสมปุ้ยสมปุก สมปุกสมบันบ่ได้ดอกลูก
แตนตอด
หลายแต่ลาม
แม่ย่าไปหมุนเก็บมาก็ถืกแตนตอดเด้อค่ะ
เห็นมาแล้วบ่
แถวป่าที่เฮาไปเอาก็แตนลามหลายหลายพี่น้อง แม่ย่าเพิ่นก็ถืกแตนลามตอดใส่กะโตขุมตานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอเพิ่นย้านแต่คนเห็นหลาย เพิ่นลี้คนค่ะ ไปถืกแตนตอดตา แต่อยากหัวค่ะ
ทันเขายามมื้อเช้า หาบ่มีไผไป
พอดีมีเขาเจ้ามาตั๋วเนาะค่ะ ว่าเห็ดออกค่ะ เพิ่นก็เลยไป ไอ้ผู้เพิ่นตั๋วเพิ่นผัดบ่ได้ไปค่ะ ซุมถืกตั๋วผัดได้เห็ดมาอีหลีค่ะพี่น้อง
เกือบบ่ไปเนาะ เกือบบานถิ่มเบิด
โอ้ เฒ่าถิ่มบักหลายหนึ่ง เลาะฮ่มม่วง เลาะฟากกอไผ่
<laughs>
ถ่ายลงอันนี้ให้เขาเบิ่งก่อน
มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ กะตูมแน่กะบานแน่ล่ะเนาะค่ะ
งวดก่อนนี่ก็เอาเสียมสับ เพิ่นบ่เห็นดอก เสียมสับพอดีถืกดอกมันก็เลยได้
หาเขี่ยเอาอยู่หั่น อยู่นอกๆ นั่น ก็มีทาง
อยู่กอไผ่กอที่สอง
มันบ่ย้านเขาฮู้จัก กูสิเจ้าขายอยู่
<laughs> พอดีอ้วนมา
บ่อันนั้นแล้ว กูย้านคนฮู้จัก กูต้องไปก้านเอาซะก่อน มื้อแลง มื้ออื่นเช้า ออกเบิดทั่วโคกแล้ว อยู่หัวคูยายสันก็เอาอันดอกน้อยๆ อยู่หัวคูทางกกว่าพุ้น ทางหนองพุ้น แต่พุ้น อันนี้ก็หาแต่พุ้น เห็นแต่หัวนี่แหลม กูก็ค่อยลูบเอาอยู่ดอกใต้กกกุ่ม
เฮาก็จะเอาเห็ดไปล้างแล้วไปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ เฮาก้อยเห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้แกงเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ กดติดตามได้ที่ช่องรถบัส Channel จ้า สำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ